All Star Tower Defense ผลตอบรับของ EP ที่ 4 กับ EP ที่ 5 เนี่ยนะผมบอกแล้วว่าเด็กๆเนี่ยชื่นชมในความโหดของผมมาก จนขนาดบอกว่าพี่ครับมึงเอาโค้ชเชี่ยนี่ไปใส่เถอะไอสัตว์มึงกากกูทนไม่ไหวแล้วพูดงี้พี่เสียใจอะเนี่ย พี่เคยเป็นถึง top 3 หอคอยใน AA เลยนะรหัสเก่ากับส่วนรหัสใหม่พี่ได้ตั้ง top 10 แค่นั้นนะมันก็การันตีความโหดของกูแล้วเปล่าพวกมึงทำได้เปล่าแหมเฮีย AA หาเพชรยากนี่ยังทำเป็นบ่นกันอยู่เลยแต่ขอบคุณสำหรับโค้ดนะฮะเดี๋ยวกูก๊อปโค้ดแป๊บดูซิว่าตัวละครมันโหดจริงเปล่านะครับใส่โค้ดเข้าไปป๊าบมาแล้วว้าว Handgun Emperor ดูหน้าก็รู้แล้วนะว่าโหดมากเลยเฮีย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกับผมวันนี้นะอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมดาวตัวละครนี้มันแปลกๆวะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งมันเป็น 6 ดาวนะฮะนั่นดิไม่รู้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ก็ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ unit กันนะครับผมเอาตัวไหนออกดีเอ่ยผมว่าเอาชิโนบุออกดีกว่านะฮะ unequip ไปนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้ามา โอ้ค่าวางเป็นมิตรนะเนี่ย650 แต่ดูทรงจากหน้าพี่แกแล้วน่าจะเป็นมิจฉาชีพมากกว่านะเราจะลองไปดูกันนะครับว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันจะโหดหื่นแค่ไหนตอนนี้เราถึง story ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยด่านที่ 6 นะครับผมซึ่งอันนี้เป็น Vampire Hideout นะครับด่านโจโจ้ป่ะใช่นะครับผมป่ะกูเริ่มไอ้เหี้ยเดี๋ยวอันนี้ด่านมันไม่เปลี่ยนเลยนี่หว่าใช่ไหมเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมเมื่อหลายชาติที่แล้วก็ชัวร์นะครับผมเราจะกด EX นะครับแบบตึงๆ เลือดมอนสตาร์อยู่ที่ประมาณ 430 ตัวละครจากโค้ดเมื่อกี้นะครับเป็นตัววางพืชนะครับผมซึ่งผมว่าวางประมาณนี้น่าจะคุ้มวางไปเลยนะฮะ damage เท่าไหร่โอ้ damage 800เหรออย่างนี้ก็สบายสิครับโอ้นะครับผมซึ่งอุ้ย skill โจมตีเขาสวยด้วยนะฮะตัวละครนี้โอ้แบบนี้กูก็วางฟาร์มตังมาเลยฮะรอเหี้ยอะไรอ่ะก็วันนี้อยู่กันยาวๆแน่นอนนะครับผมเชื่อว่า EP นี้น่าจะจบ story ด่านนี้ได้แน่นอนนะครับผมน้องๆอาจจะคิดถึงมหากาพย์ story นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นมหากาพย์ story นั่นแหละไอ้เหี้ยครูก็ไม่รู้จะเรียกรายการว่าอะไรนะคือรหัสเรามันยังไม่ไปไหนเลยนะครับผมมันก็เรียกได้ว่าต้องมาไต่กันใหม่เขาถึงเรียก Noob to Pro ไงนะครับผมซึ่งเอ้ยผมขอถามความเห็นหน่อยนะครับเราควรจะจบซีรีส์ Noob to Pro อันนี้ตอนไหนวะกูเบื่อที่ต้องใช้คำว่า Noob to Pro แล้วอะเอาสักแบบเวล100นะครับแล้วก็ไปโลก2ได้อะไรประมาณนี้ดีไหมว่าแต่โลก3มันต้องใช้เวลอะไรนะเหี้ยกูลืมไปแล้วซึ่งอย่าเพิ่งพูดเยอะนะฮะตรงนี้มี powerful อยู่ค่าอัพพอดีนะครับผมอัพไปเลยนะครับสบายอ๋อมี powerful 2นะครับผมและแอร์จะมาอย่างว่าไอ้เหี้ยมัน wave 6แล้วนะฮะท่านแน่มาแล้วชิบหายแล้วตัวเฮียนี่แม่งตีแอร์ป่ะเนี่ยไม่รู้ด้วยอ้าวแล้วตอนนี้คือกูจะอัพเป็นขั้น2ยังไงอ้าวชิบหายเอ้ยเฮียแม่งมัวคุยเยอะนะครับเดี๋ยวเราวางเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็อัพไอ้เฮียอัพก็เฮียอันนี้ขาย1 2โอเคนะครับสบายนะครับผมแล้วก็วางพี่แบทแมนของเรานะครับมาเคลียร์ตัวแอร์เนาะแดกน้ำก่อนที่เฮียเจ็บคอแม่งต้นคลิปจะเป็นงี้ตลอดนะครับผมคือแม่งใช้เสียงเยอะนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อุ๊ย ฮะกูอัพเกรด2ไปแล้วนะ อะไรวะ คือจะให้กูผ่านไปดีๆ แบบเล่นปุ๊บผ่านปั๊บอะไรงี้ไม่ได้เหรอวะ คือมันจะต้องมีมารร้ายวิ่งเข้าบ้านกูตลอดทุกคลิปเลยไงเนี่ย ผมว่าด่านมันไม่น่าตึงมากนะครับ ผมกดคูณ3ไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวเราวางลูกพี่เรานะฮะ เราจะวางกันประมาณตรงนี้เลย วางเลยโอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะรีบฟาร์มแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งโมคุยไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอนะฮะ ซึ่งเดี๋ยว powerful ก็จะออกนะฮะ ตอนนั้นเราน่าจะอัพตัวนี้ทันนะครับผม ถ้าเราอัพตังค์ดีกว่านี้นะเผื่อเราอัพขั้น2ได้ด้วยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย damage 800นะครับ cooldown 0.2 นะครับเย็ดแม่นะครับผมคือไอ้เหี้ยคือถ้าตัวนี้มันได้ตีอ่ะไม่มีใครชนะแม่งหรอกยกเว้น story ด่านยากๆนะครับผมซึ่งตอนนี้มันยังง่ายอยู่นะฮะอ่ะตัว powerful ออกมาอุ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรอ๋อไอ้เหี้ยมันโจมตีเหี้ยตกใจหมดเลยนะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้เรารอ wave clear อย่างเดียวนะฮะเราจะได้อัพนะฮะอ่ะเอาทันหรือเปล่าโอเคทันอยู่นะครับผมซึ่งไอ้เหี้ย2ตัวนี้ก็จะหลุดเหมือนเดิมเดี๋ยวเราวางตัว Ice Queen นะฮะอ่ะอัพ1อ๋อ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราไม่ได้อัพขั้น2นะฮะเราอัพขั้น1อาชีพหายงี้บ้านกูก็แตกแล้วสิครับหน้าโอ้ย เกมแม่งกากหรือกูกากวะเนี่ย <laughs> แต่อย่างน้อยเวลกูอัพมาเวลหนึ่งถือว่าก็เรียกได้ว่าโอเคอยู่มั้งนะครับเดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ไว้สักประมาณประมาณตรงนี้ละกันรอบนี้จะได้แบบว่าไม่เสียวไม่ตื่นเต้นเยอะนะครับผมตอนนี้เราจะพยายามเก็บตังค์ให้ดีกว่าเดิมนะฮะตาที่แล้วแม่งมัวแบบอัพตังค์เยอะไปหน่อย เดี๋ยวรอบนี้เราจะอัปเกรดตัวนี้นะครับผมซึ่งเงินเราก็น่าจะเหลือพอสมควรใช่ไหมเอ่ยเอ้ยไม่ดิไม่กูก็วาง Ice Queen ตรงนี้แล้วกูก็อัพ1อัพ2ไอ้เหี้ยแค่นี้จบแล้วเนี่ยมึงจะไปเสียเวลาอัพตัวหน้าทำไมตอนแรกไอ้เหี้ยกูโง่จังวะไอ้เหี้ยกูวางตัวแอร์นะครับผมซึ่งตัวแอร์เลือดเท่าไหร่600นะครับพี่เราตี 2,000 โอ้ยเหี้ยสบายจังหวะนี้ก็อัพตังกันเพลินๆไปเลยไอ้เหี้ยสรุปบ้านกูแตกอีกรอบนึงนะฮะเราวางไว้ประมาณนี้ไอ้เหี้ยกูว่ามันควรจะเป็น Full AOE ซะหน่อยนะตัวเนี้ยแต่ผมว่ามันได้อยู่นะครับมันเรียกได้ว่าไหวชิวนะครับผมแต่ว่ากูกลัวไงไอ้เหี้ยกูขออนุญาตอัพตัวนี้ไปขั้นหนึ่งก่อนเอาให้แค่ตัว Ice Queen เนี่ยเคลียร์ตัว Powerful 2 อย่างเดียวก็พอนะฮะซึ่ง อ๋อโอเคทันไอ้เหี้ยตกใจเนี่ยพอเราตังเริ่มมีใช่ไหมแล้วก็อัปเกรดตัวนี้โอ้โห โคน LE นะครับกับระยะที่เรียกว่าบ้าระห่ำมากๆโอ้สบายนะตอนนี้นะครับผมทุกอย่างผ่านไปเร็วมากนะนี่เซเบอร์วับเต็มด้วยเป็นไงตึงมากสัตว์นะฮะซึ่งตอนนี้ wave 11 แล้วนะฮะจริงๆก็ไม่ควรจะอัพตังตอนนี้นะฮะแต่กูทะลึ่งอะช่วยอยู่แล้วนะครับของแบบนี้นะครับซึ่งเราจะไม่อัพต่อแล้วนะฮะคืออัพแค่นี้กูก็ดูโง่พอละตอนนี้ wave 14 นะครับมีตังมา 14,000นะครับผมอัปเกรดไปเลยนะครับโอ้เป็น Circle AOE ขนาดใหญ่ซึ่งตอนนี้ตีแอร์หรือยังเอ่ยนะฮะเหมือนจะไม่นะเหมือนเดิมเลยนะซึ่งแอร์อุ้ยแอร์แม่งเลือดเป็นพันมาแล้วไอ้เหี้ยอะกูอัพแอร์ไปสักขั้นหนึ่งละกันขายตัวตังนะครับผมมีตังมาตอนนี้ประมาณ19,000กว่านะฮะซึ่งเราอัพได้นะครับนี่เป็นการอัพเต็มแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่ตีแอร์ฮะตัวเหี้ยนี่นะครับโอ้ มันมียิงเลเซอร์ใส่กูด้วยไอ้สัตว์เนี่ยฮะมึงเป็นใครมาจากไหนมึงเจ๋งเอามึงตายไปแล้วเหี้ยกากมาใหม่ตา2นะครับผมซึ่งถ้าตานี้เราเล่นโดยที่ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเนี่ยนะครับผมว่าเราน่าจะสามารถ fast forward คลิปนี้ได้แล้วช่วงต้นเกมสบายฮะตัวนี้มันก็พอจะแบกต้นเกมได้จริงๆนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างชิลนะครับ cooldown แม่งเร็วมากเลยเพื่อนๆซึ่งเราจะเอาให้มันเร็วขึ้นนะฮะกูวางตรงนี้นะครับผมแล้วก็อัปเกรด1ขั้นไปเลยนะครับซึ่งมาลุ้นกันนะฮะว่า wave เคลียร์เนี่ยเราจะมีตังพออัพขั้น2เพื่อจะเคลียร์พวกนี้ได้ไหม อ้าวพอนะครับเอาสบายอย่างนี้โอเคนะฮะแล้วก็จะมีตัวแอร์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะวางตัวแอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปรับเป็นไฟแอร์เรียกได้ว่าสบายเลยเกมนี้นะครับผมกูอัพตังยาวๆได้เลยโอ้แบบนี้เกมก็จบไวสิเนี่ยใช่ไหม wave 15แล้วนะครับผมซึ่ง damage ตัวนี้เมื่ออัพตันเนี่ยอยู่ประมาณ 390,000เลยนะครับยี่โคตรแรงนะครับผมนี่อันนี้เวลเท่าไหร่วะเนี่ยเวล6ไอ้เหี้ยเรียกได้ว่าสบายนะครับผมแต่ที่ไม่สบายก็คือกูนั่งกดขายตัวตังได้แหละไอ้เหี้ยแม่งตัวเยอะเหลือเกินบอสมานะครับผมเริ่มประมาณ 200,000โอ้ยเหี้ยตีทีเดียวตายสัตว์กระจอกนะครับผมพัวเดียวหายฮะ แม่กูนี่มันเก่งจริงมาต่อนะครับ step เดิมนะครับผมอุ้ยอุ้ยมันมีตัววิ่งเร็วมา wave แรกด้วยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจังไรชิบหายอ่ะแต่ทันเอ๊ะ ด่านที่แล้วก็มีประวัติเนี่ยลืมเหมือนกันถ้าเล่นตามสูตรเดิมก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องเป็นห่วงมาแล้วนะไอ้เหี้ยละตังจะพออัปเกรดไหมนะเอานะฮะไม่มั่นใจเหมือนกัน ลองดูนะครับเอ้าอุ้ยค่าอัพไม่410ไอ้สัตว์สบายไอ้ powerful 2เนี่ยก็น่าจะอัปเกรดทันอยู่นะครับเราเพียงแต่อย่าไปอัพตังตอนนี้เท่านั้นเองมานะครับนี่ 2,000 กว่าโอ้สบายฮะ easy noob เนี่ยแล้วจังหวะนี้ก็วางตัวแอร์นะครับปรับแอร์เหมือนเดิมชีวิตดีนะฮะอะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะครับผมนี่กูสแปมวางตังเลยดิตังตอนนี้เราเลเวล26นะครับผมซึ่งกูจำได้ว่าเกมเชี่ยนี่ตังมันขึ้นอยู่กับเลเวลตัวตังด้วยใช่ไหมไอ้เหี้ยการที่กูมานั่งอัพตังเยอะๆเนี่ยนะมันเหมือนกูดูโง่ไงก็ไม่รู้นะครับผมคือเหี้ยตังมันได้ไม่เยอะแต่ไม่เป็นไรนะฮะคือเกมแนว Tower Defense มันน่าเบื่อนะครับมันไม่มีอะไรทำนะครับการอัพตังเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกก็ช่วงนี้ก็จะมีเกมแนว Tower Defense มาอีกหลายเกมนะครับผมแต่ว่าไม่มีเกมไหนนะครับสามารถล้ม All Star ได้ใช่ไหมฮะเกมนี้คือเกมที่ดีที่สุดใช่ซึ่งยอดวิวน้อยไปหน่อยนะเกมนี้นะครับผมไม่ใช่ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆเนี่ยบางทีกูแทบไม่ได้เล่นด้วยซ้ำยอดวิวแม่งยังเยอะกว่าไอเกมเช่นนี้ที่กูพยายามเล่นแบบเต็มที่โอ้ยโอ้ยเหี้ยอัพตังเพลินในสัตว์ wave 12แล้วแม้ว่าตานี้ตังเราได้เยอะกว่าเดิมนะครับผมเพราะเลเวลเซเบอร์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเหี้ยกูวางมาดาระอัพเล่นๆไปนะครับเห็นเขาบอกว่าตัวละครนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับถือว่าใช้ได้นะฮะนี่ damage ตอนนี้ก็ไอ้เหี้ย30,000นะสัตว์เฮ้ยมาดาระกูเวล175นะเว้ยไอ้เหี้ยนี่เวล9อัพเต็ม damage 400,000แต่มาดาระเรายังอัพไม่เต็มไงก็พูดไม่ได้ครับอ้าวเกมจบแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมว่านี่เราน่าจะมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมถ้าเราเล่นตาม step เดิมเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับวางปั๊บวางตังปุ๊บรอเกมจบบอสมานะฮะเลือดเท่าไหร่เอ่ย2อ้าวตายแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยอ้าวชิปหายแล้วตังไม่อ้อพออยู่เหี้ยเกือบแล้วแม่เกือบได้เล่นใหม่มึงให้กูได้เล่นแบบสบายๆหน่อยเหี้ย2 EP ที่แล้วกูดูโง่พอแล้วบอสมาแล้วนะครับเลือด300,000 กว่าสบายมากฮะลูกพี่เราตอนนี้ damage 400,000 กว่าแล้วถ้ากูเข้าใจไม่ผิดนะครับด่านต่อไปเป็นด่านท้ายแล้วเอาเป็นว่าเราตัดไปดูหน้าบอสกันเลยดีกว่าเฮียกูขี้เกียจมานั่งพากระหว่างเกมแล้วแต่กูขอนิดนึงนะครับผมเฮียเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะฮะหลังจากที่เราวางตัวแอร์แล้วนะฮะแล้วก็ Ice Queen อัพเป็นขั้น2แล้วเดี๋ยวเอาชัวร์นะครับปรับตัวนี้เป็นตีแอร์ด้วยนะครับเราจะลองใช้ auto battle นะครับกูอยากรู้นะครับผมว่า มันจะมีประสิทธิภาพไหมนะครับในเมื่อกูปูเกมมาให้มึงขนาดเนี้ยถ้ามึงยังแพ้อีกนะไอ้เหี้ยกูด่าพ่อมึงเหมือนน้องๆหลายๆคนจะเห็นด้วยนะครับว่าระบบเชี่ยนี่แม่งกระปกนะครับผมซึ่งแม่งวางตัวแอร์ให้กูตรงนี้นะมีวางแถมตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยนี่อัปเกรดไหมไม่นะครับแล้วมึงมาวางตังอะไรตรงนี้เนี่ยฮะกูขอดูด้วยว่ามันอัพอะไรโอ้โหมันล่อตังให้กูเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงอัพแต่ตังมึงไม่อัพตัวละครเลยเพื่อนไอ้เหี้ยกูชักจะเริ่มหวั่นๆแล้วเดี๋ยวว่ามันจะแพ้ไอ้เหี้ยคือมันไม่อัพดาวมันอัพมาขั้นหนึ่งไอ้เหี้ยขอบใจมากนี่ wave 13แล้วนะโอ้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 เหี้ยเอ้ยมันอัพไอควีนกูซะเต็มข้อเลยโอ้โหตอนนี้เป็น full well อีโอ้ยเสียงดังโว้ยไอ้เหี้ยแล้วบอสจะตีตายมันนะเลือดมันเป็นแสนนะเพื่อนไอ้เหี้ยตัว damage หลักมึงไม่อัพระบบเหี้ยนี่กูว่า dev นี่มึงควรจะเอาแบบพวก Chat GPT อะไรมาทำหน่อยไหมไอ้สัสมันจะได้ฉลาดกว่านี้เอาแต่โอ้ยแต่เหมือนบอสจะออกมาแล้วนะครับผมซึ่งบอสเลือดประมาณเหลือแสนกว่านะฮะซึ่งน่าจะไหวแล้วมั้งนะ damage หลักไม่อัพนะฮะเอาตังค์ไม่ขายให้กูด้วยเหรอเพื่อนมึงรอ wave 16เหรอหรือยังไงนะครับซึ่งบอสตายเรียบร้อยเอ้าเบจิต้ากูมาไงนี่นะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นด่านท้ายไหมไอ้เหี้ยกูหวังว่ามันจะไม่มีอีกแล้วนะมีอีกกูไม่อัดแล้วนะโอเคนะครับผมซึ่งเปลี่ยนด่านนะครับเป็นไททันใช่ไหมไอ้เหี้ยละ map เดิมเป๊ะอะไรมึงเปลี่ยน map แค่ด่านแรกๆเองเหรอนั่นแหละไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วไปดีกว่าซึ่งวันนี้นี่เราจบคลิปด้วย wave 84ว้าวโคตรจะเจ๋งเหี้ยไปนอนดีกว่า